ป่าในเมือง ดงฟ้าห่วน
ป่าในเมือง
เออป่าในเมืองเป็นป่าใหญ่ วันนี้ได้มากับคุณแม่ศิลปินมักม่วน
ใช่แล้ว
เออพามาชมป่า
เอาส้มปลา
พาคุณแม่ศิลปินมักม่วนเข้าป่านะครับ
อ่าส้มปลานี่จ้ะ
<laughs> ก่อนสิไปชมป่ากะแวะขออนุญาตที่ศาลเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายก่อนเนาะครับเนาะ
นะ
มื้อนี้ได้มาดงฟ้าห่วนใจกลางของเมืองอุบล นี่เห็นว่าล่ะครับนี่ มาผ้ามวนดี Have a nice day <laughs> มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน มาเที่ยวมาชม มีแต่ของสวยๆงามๆเป็นดงใหญ่กว้างขวาง
ใจเมืองค่ะ สวนเพื่อสุขภาพ สวนเพื่อสุขภาพ
มีผีเสื้อเด้อสวยงามมากครับ
เพื่อเยอะแยะเลยนะคะ สวยงามมากเลย มีแต่ที่สวยๆ สวยมากเลยนะคะ โอ้ยสวยงามมากเลยดอกไม้เยอะแยะเลยนะคะ ดอกไม้ สวยงามมากผีเสื้อก็เยอะแยะเลยค่ะ มาเที่ยวชมนะคะ ดงฟ้าห่วนค่ะใจกลางเมืองอุบลนะคะ มากันเลยนะคะมาเที่ยวเลยนะคะผีเสื้อเยอะแยะเลยค่ะ
ดอกไม้สวยๆสีแดงเป็นป่าเลยพี่น้อง ผีเสื้อกับบินวันคือ คุณแม่ศิลปินเพิ่นวานล่ะ เบิ่งแล้วก็สวยงาม
เสื้อเยอะแยะเลย
ลื่นหูลื่นตาละครับ
มากเลยนะคะอยู่ในใจกลางเมืองคนสวยในในในกลางดอกไม้สวยนะคะคนสวยต้องอยู่คู่กับดอกไม้นะคะ คนสวยจะอยู่จากอื่นไม่ได้ต้องคู่กับดอกไม้สวยๆนี่แหละค่ะ
มา
เอ้า
ถ่ายรูปจังน้อย
มาแล้วกันสมอค่ะ
ให้เพิ่นถ่ายรูปให้จังน้อย
โอ้ตากล้องเบิ้งเล
<laughs>
ยสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยคนสวนสวยมากเลยค่ะ
เอา
เปล่าใจเลย
ระวังลม
งามมากเลยผีเสื้อผีเสื้อเยอะแยะเลยนะคะ ใครจะมาชมก็มานะคะมาเที่ยวชมโอ้ยกว้างจริงๆค่ะ กว้างหลายค่ะ เที่ยวในบัดมือล่ะ ก็เปิดวางเที่ยวหรอกค่ะ บ้านนี้โอ้เดี๋ยวจะความสนุก
มามามาไปทางพี่
มากสวยงามมาก
ยังอีกหลายมองเด่นนี่ มาอีกแล้วคุณแม่ศิลปินมักม่วนมาพ่อมองละวันนี่แม่นยังล่ะคุณแม่
ป้าดอกกระเจียวแล้ว
ดอกกระเจียวบ่นี่
แม่น
ป๊าดมันขึ้น
ป้าเต็มเลยดอกกระเจียวทั้งนั้นเลย
ป๊าดมันขึ้นงามเลย
โอ้ยอยากไปจูบเด้เนาะ ไปซุปค่ะไปซุปขายเนี่ยคิดทอดขายเหรอวะ
เอ้ยนะ ดอกสีชมพู
ดอกสีชมพูเยอะแยะเลยค่ะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะเต็มหมดนี่จะปลาดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยค่ะ
เออมันคืองามแต่ละเฮ้ มันคืองามแต่ละดอกกระเจียวอ่ะ
งามค่ะว่า
อู
ไปซุปพี่แซ่บเนาะนี่ดอกกระเจียวนี่
้
มันมีแต่ซุปนั่นแล้วต้มซุปเนาะแซ่บ
มันเข้ากันดีเนาะกับคุณแม่เนาะ
แม่นมันเขาอันนี้ก็วิถีชีวิตของเราน่ะนะ
มันสวยคือกันนะนะ
วิถีชีวิตของเรา ชาวบ้านชาวบ้านน่ะนะจ้ะ
อู้หลายเลยครับพี่น้องนี่
หลายแม่หน้าได้ดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยค่ะชมมึงเลยค่ะ
เต็มเลยวะเนี่ย
งามหลายค่ะ
โอ้เนาะเนาะ
ถ้ากำลังเที่ยวมาชมเด้อพี่น้องเลย นั่นพี่น้องไผหน่อย ป้าดป้าดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยล้วนๆเลย
ใส่ละกระตาหน่อยคุณแม่
แต่ตาหน่อยกันนี่เด้มันยากดอก
เก็บมาใส่
เออแม่ หวานคัก
เอาออกมาออกมาเจ้าของเพนสิเห็น
ออกมาป้าดอกกระเจียวทั้งนั้นเลย หมกหมกหมกขายหมกขาย
เอา หมวกล้นเลยนะโอ้
เออ เอาโอนลงจ้าเอ้าผู้ใดมาใกล้มามาเด้อมาเด้อมวยผักเลยอ่ะ เอ้า เอ้า โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอนลงจ้านี่
บ้านศิลปินมักม่วน เพิ่นเอิ้นว่า โอนโลนซ่าเด่น ฝากศิลปินมักม่วนด้วยจ้า
เป็นกันในอากาศด้วย
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนอะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน เฮากะสิลาพี่น้อง
ชาวบ้าน
เอฟ ซี มองนี้ละ
ชาวบ้านนะเนี่ย เยี่ยมมากเลยเยี่ยม